ดาราศิลปินระดับโลกโปรดปรานมากเวลามาไทย Unseen Thailand สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สู่วาทกรรมอันหยาบคาย คำด่าเหี้ย เราได้แต่ใดมา สัตว์ชนิดนี้ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์พุทธศาสนา มีหลักฐานการด่าคำว่าเหี้ย มีมาตั้งแต่สมัยร.5 สำหรับคนไทย สัตว์ชนิดนี้มีความสัมพันธ์กับคำด่าทอ เชื่อว่าขึ้นบ้านใครมีแต่ความโชคร้าย รัสเซล โครว์ นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังวัย 57 ปี เจ้าของรางวัลออสการ์ ก็เปิดให้เห็นมุม unseen ของไทย โดยเฉพาะเจ้าตัวเงินตัวทอง และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เหล่าดาราศิลปินต่างประเทศที่มาเที่ยวเมืองไทย โพสต์ภาพ unseen ต่างๆ โดยเฉพาะรูปของเจ้าตัวเงินตัวทอง ศิลปินวงวันรีพับลิกก็เคยแชร์ภาพขณะที่นั่งเรือชมการชกมวยของไทย และได้แชร์ภาพเจ้าตัวเงินตัวทองใน account ของวงด้วย ทอม เพลตัน หรือว่าเคโก้ มัลฟอย จากภาพยนตร์ดังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ก็ต่างตื่นตาตื่นใจกับเจ้าตัวเงินตัวทองเป็นอย่างมาก และก็มีอีกหลายคนที่แชร์เกี่ยวกับเจ้าตัวเงินตัวทองของไทย สัตว์อย่างเจ้าตัวเหี้ยมีความสัมพันธ์กับคำด่าทออีกคำหนึ่งของสังคมไทย นั่นก็คืออีดอก เพราะว่าลวดลายบนร่างกายของตัวเหี้ยนั้นเป็นลายดอก ซึ่งต่างจากตะกวดหรือว่าสัตว์ในตระกูลเดียวกัน ดังนั้นคำคำนี้จึงมักถูกนำมาใช้ในการด่าทอผู้หญิงที่มีพฤติกรรมไม่ดี และยังมีความเชื่ออีกว่าถ้าเจ้าตัวเหี้ยนี้ขึ้นบ้านใคร บ้านนั้นก็จะมีแต่ความโชคร้าย ด้วยเหตุนี้จึงมีการเปลี่ยนชื่อเรียกของสัตว์ประเภทนี้ให้ฟังดูดีมีสิริมงคลว่าเจ้าตัวเงินตัวทอง ในทางกลับกัน สัตว์อย่างตัวเหี้ยก็ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์พุทธศาสนา โดยไม่ได้มีความหมายในทางที่สื่อไปในทางเลวร้าย น่าเกลียด หรือว่าน่ากลัวแต่อย่างใด ทั้งยังอาจมีนัยยะเปรียบเปรยไม่ให้ตัดสินจากผู้คนจากการดูรูปลักษณ์ภายนอกอีกด้วย โดยพระสุตตันปิฎก ขุททกนิกายชาดกเล่ม 19 หน้า 45 โคทชาดกได้กล่าวถึงตัวเหี้ยเอาไว้ ในนิทานชาดกเรื่องฤาษีหลอกกินเหี้ย ว่าพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในกำเนิดเหี้ย อาศัยอยู่ที่จอมปลวกใกล้กับที่เดินจงกรมของดาบส โดยเจ้าตัวเหี้ยตัวนี้มักไปหาดาบสเป็นประจำทุกวัน เพื่อฟังธรรมไหว้พระดาบส ต่อมามีดาบสขี้โกงเข้ามาอาศัยแทนดาบสคนเดิมที่ออกไปจากหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ทำอาหารปรุงจากเนื้อเหี้ยเอาให้ดาบสขี้โกงทาน จนเขาติดใจในรสชาติ ทำให้ดาบสขี้โกงวางแผนฆ่าเหี้ยตัวนั้น จึงมักมาหาดาบสคนเดิมทำเป็นอาหาร แต่เหี้ยก็ได้รู้ทันจึงไม่ได้มาและกล่าวติเตียนดาบสว่า นี่เจ้าผู้โง่เขลา จะมามีประโยชน์อะไรแก่เจ้า ด้วยชฎาและการนุ่งห่มหนังเสือเหลือง แต่ภายในของเจ้าแสนจะรกรุงรัง เจ้าดีแต่ขัดสีภายนอกเท่านั้น ในราชพงศาวดารของกัมพูชา ก็พูดถึงปฐมกษัตริย์ของเขมร อันมีชาติภูมิเดิมเป็นสัตว์ประเภทนี้ และในโลกของวรรณคดีก็มีเจ้าฟ้ากุ้ง หรือว่าเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรก็เคยเขียนถึงตัวเหี้ยเอาไว้ ในกาบโฮโครงประพาสทานทองแดง โดยน้ำเสียงก็ไม่ได้มีนัยยะที่จะเหยียดหยามอะไร โดยเป็นการบรรยายไปตามเรื่อง แถมมีอารมณ์เหมือนจะเอ็นดูด้วยซ้ำ แต่เมื่อมองดูดีๆ จะเห็นว่าเหี้ยในบ้านเราไม่ได้เป็นสัตว์น่ารักน่าเอ็นดูไปซะทุกตัว เนื่องจากเจ้าฟ้ากุ้งท่านได้เรียบเรียงตัวเหี้ยที่ได้อยู่ริมป่าอย่างลูกเหี้ยว่าตัวน้อยกระจ้อยร่อย แต่เมื่อตัวเหี้ยเข้ามาอยู่ในเขตชุมชนหรือว่าเขตบ้านแล้วไซสถานภาพของมันก็จะเปลี่ยนไปในทันที เนื่องจากพฤติกรรมการกินอันตระกุมตระกาม ชอบกินของเน่า ชอบลักขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปสวาปาม นั่นจึงทำให้กลายเป็นสัตว์อัปมงคล และกลายเป็นที่มาของการถูกให้เรียกแทนคำด่าในที่สุด มีหลักฐานการใช้คำว่าเหี้ยเป็นคำด่าที่ชัดเจนที่สุดในเอกสารวชิรญาณวิเศษ เล่ม 7 แผ่นที่ 40 วันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม รัตนโกสินทร์ศก 111 ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 5 โดยเอกสารชิ้นนี้บอกถึงความหมายอันแท้จริงของเหี้ยดังนี้ สัตว์เอ๋ยสัตว์ป่า เขานินทาว่าพาเขาฉิบหาย เข้าบ้านไหนบ้านนั้นอันตราย แม้นกล้ำกรายเขามักกลัวชั่วระคน อนึ่งชนซนแส่หาแต่ชั่ว ใครเกลือกกลั้วแล้วเห็นไม่เป็นผล เหมือนทองถูลู่กระเบื้องเครื่องเปื้องตน ถึงเป็นคนเกณฑ์ลงเสียว่าเหี้ยเอย